ชมพู่ อารยาโพสต์ภาพล่าสุด ลูกสาวน้องแอบิเกลที่หน้าออกฝรั่งทั้งผมทั้งคิ้วสีทองชัดเจน ผิวสีชมพูน่าเอ็นดูมากๆ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกสามไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับชมพู่ อารยาที่มีทั้งน้องสายฟ้าน้องพายุ และล่าสุดก็คือสาวน้อยน้องแอบิเกลมาเป็นขวัญใจของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ และล่าสุดด้านคุณแม่ชมพู่ อารยานั้นก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวน้องแอบิเกลกับพี่สายฟ้าและพี่พายุมาให้แฟนๆได้ดูกัน กับภาพล่าสุดใน IG Story ที่เพิ่งลงไป น้องแอบิเกลหน้าออกฝรั่งแบบชัดมากเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งผมประกายทอง คิ้วสีทอง ผิวขาวอมชมพู ซึ่งก็ทำเอาหลายคนก็แอบลุ้นไปว่าไปทางฝรั่งแทนหมวยแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ